မင်္ဂလာပါလို့ရှေးဥစွာနှုတ်ခွန်းဆက်ပါရယ်။ဘုရားတိခင်ကိုရှေးဥစွာကျေးဇူးတင်ပါရယ်လို့။ကျွန်မနှုတ်ကပတ်တော့မတော်ခင်ပါ။ကျွန်မကြွေးကြော်စရာနည်းနည်းတော့ရှိတယ်ပေါ့နော်။ကျွန်မတို့ရဲ့အတ္တသားမှာဘုရားတိခင်ကနည်းရဲ့စင်တိုင်းမှာကောင်းမြတ်တော်ဘုရားဖြစ်တယ်။နော်။ဘုရားတိခင်ကသင်ချစ်ခင်ရတဲ့အမိသားစုပေါ်မှာကောင်းမြတ်တော်ဘုရားတိခင်ဖြစ်တယ်။ဘုရားတိခင်ကတင်းနေအိမ်၊တင်းအလုတ်ကန်၊တင်းရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှု၊တင်းရဲ့ငွေကြေးပေါ်မှာကောင်းမြတ်တော်ဘုရားတိခင်ဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ โอเคสวัสดีค่ะขอบคุณพระเจ้าที่ได้รับโอกาสที่จะแบ่งปันนะคะก่อนที่เราจะแบ่งปันขอให้เราปร,าประกาศความเชื่อก่อนนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ดีสําหรับเราในชีวิตเราในครอบครัวเราในการงานของเราเอเมนคือจะมานกบบดรอมาตัวเขามาบเนาะจะมาที่ามาชี้ด้งิโกมาเอลซีได้งโกบาวิงห้าเมสุเลียนเซนทารยากรังเซงการกอ พิทญาจีนชีมาอัลูโดอากลติมาเพียารีลคือหัวข้อที่จะแบ่งปันวันนี้ก็คือเราจะรู้พระทัยของพระเจ้าต่อเมื่อเราได้รับการเปิดเผยสำแดงชระชาชลจะมาโรพิทาจินชีบุอัลูโดยาชีบุ่าจะมาโรอินสองสุตองยามาเพียดเา่ประชาชลจะมาดูดกว่าสุตองใจอ๋ออาเลลูยาภาพเพียดเพื่อที่เราจะได้รับการเปิดเผยสำแดงเราจะต้องอธิษฐานก่อนนะคะ พระชนะขอให้เราร่วมใจอธิษฐานแกสุตังชาบาสุ အားလုံးပဲဘာဖဖျားကိုရောကိုယေရှုတင်နေကိုတော်ဒီတာသမိရောရောက်စီတိုင်းပေါ်မှာချက်တော်မူတော့အဖကိုရောနာမတော်ဒီကပါဆက်ဆက်ဘုန်းကြီးအင်္ဂလာရှိပါစေတော့ဒီနေ့တမိဝင်ခနှမဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ပေါ်မှာကိုရောရှင်ကောင်းချီးပေးပါခံယူတော့တာသမိရောက်စီတိုင်းပေါ်မှာလေအတ္တတာမှဖွပြခြင်းရှိပြီးတော့အလိုတော်နဲ့ညီတော့အတ္တတာရရှိပါမည်အကြောင်းကိုရောလက်တော်တို့အချိန်တိုင်းအလုံးစုံကိုရောလက်တော်တို့အနန္တိခါမှာအသက်ရှင်တော်မူသောယေရှုဖျား၏နာမကိုအမြပြုရတဲ့တာသမိတို့အစာပြုဝင်ခပါရတဲ့ဖဖျားတစ်ခင်အာမင်အိုကေအခုเนาะကျွန်မ အာကျမတို့ရဲ့အတ္တတာမှာပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့အတ္တတာမှာကျမတို့ရဲ့ forget ကအင်းအုပ်မှာမဟုတ်ဘူးကျမတို့ရဲ့ forget ကဆရာ၄၄မှာမဟုတ်ဘူးကျမတို့ရဲ့ forget ကဖျားတခင်မှာပဲဖြစ်တယ်လို့ forget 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 Okay forget ပြရဟုတ်ဟာအာ Okay ဖြည်းဖြည်းလေးပြောတော့ဆရာပြောတာတာမြန်ကျမဘယ်မှာမဟုတ်ဘူးနော်ကျမနားမလဲဟုတ်ကျမဘယ်မှာကြောင်းလဲမနေခဲ့ဘူးဆိုတော့ဖြည်းဖြည်းလေးပဲပြောပြ อนาโอเคอ่าอ <Thor nt on> ่าจมารอ่ะพยายามจะมาเวชเดเลอวชเพเดี่อจมารัวอัลโลโดพอัดกตบก้จมารัวพิพาจอัลต่เองจมารัวตมาตจช่เชบนะอตมาเพคนไหนที่ไม่รู้ความประสงค์ของพระเจ้า ไม่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าคือคนที่ไม่อธิษฐานนะคะอืมาดูค่ก็อรูโลเบเชนติมพีดอต้าเนี่ต่เจ้าโมโลอโลอโดอนเนี่ยนีดอสุกุไม่ยากผู้เิดเนาะแตตามาในชีวิตของเรา,เ,าเวลาเราบอกว่าเราอธิษฐานเราก็ขอแต่สิ่งที่เราปรารถนาเป็นความต้องการของเราไม่ใช่ความาพระประสงค์นะคะ อะมุโลจมาดอลูรเนี่ยีดอสุโกมาตั้งในขามาจมาดูว่าตัตนนปาลูกเกตับอนอสยิงวิวาพิเดสุรับเเนี่เวลาเราไม่อธิษฐานตามน้ำพระทัยของพระเจ้าตามพระปร,ระสงค์องของพระเจ้าคำอธิษฐานของเราก็ไม่ต่างกับชาวโลกพาลูเรสุรอคริตัวคริยตัวเดมย่บอนออลูรโกมตีบูปสกุลูเบชิดนติลูิเดโนพิารณาออัตตาอัตชินอันนำเขาบาล คริสเตียนหลายคนไม่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะแต่ว่าพระเจ้าอยากให้พวกเราทุกคนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะมารุกโนกับปลาดม้าเปียวทาดาเพียเตอเออเชยอห์ฮ่าโอราซาอักเคนจีงาอเงสเลสนาเพียปาเรอืะเพราะฉะนั้นเอ่ยยอ,าาอ,งงองงย,งงยอาน,าน,ยนบทที่ห้าข้อที่สิบสี่สิบห้ากล่าวไว้ว่างารูดีเพียดเคนอันธอนนยาเยเยจาวฮูมูกา งาโรดีโลูดอนเนี่ยี่ะ้วงตะอคู่ตอสุโกตท่านนี้พิริเคีนีน้าท่านน้องมุยเงี้ยสังงามาพิอทาเร่สุตาวต่อาิอิริมานอสุตาวต่อาตริอ่ะสกาโดโกน้าท่านดอกมุดีโกงาโรดีตตื่นอะท่านโดนนัยท่านโดนสุโกูยามิหุติยาจใจนกปปตัวพอิอทาแบบนี้ถ้าเราเข้าหาพระเจ้าด้วยความมั่นใจแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราขอเราจะได้เราก็ขอแล้วก็เราก็จะได้ อาจารย์โมโลจะมาดูเย้เย็นโตอาจารย์ก็สู้มาตาวงเข็งกระเล่าจะมาดูว่ายามีสุราบุจะมาดูว่าสู้ตายมีโดอ่าโจวีโดตี้อาราชิตะบ่เนาะสิ่งที่เราจะขอเราต้องสิ่งเอ่อก่อนเราจะอธิษฐานเราต้องรู้ล่วงหน้าว่าเป็นความประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้เราเอเมอ่ะอาจารย์จะมาดูว่าเอ่อสู้ตางในขามาจะมาดูแตนยามีชีโรบุเย้เย็นเชี่ยชีลาเดะอ่าในเมื่อเรามีความมั่นใจแบบนั้นเวลาเราอธิษฐานเราก็ จะไม่มีความหวั่นไหวจะไม่เราก็จะไม่สงสัยพระเจ้าถ้าเจ้าโมโลจะมาดูก่ะย่าเมสุราเปียวเยล่าเดี๋ยว้าเจ้ามโมจะมาดูว่าตติฆันาระมัสสุตามเขนิยะจะมาดูย่าเมสุระจะมาดูฮาเลลูยาบริสุทธิ์สวีจะมาดูทิโมตติฆันลาราพิปาระเราก็สรรเสริญพระเจ้าไว้ก่อนเพราะว่าเรารู้แล้วรู้ล่วงหน้าแล้วว่าสิ่งที่เราขอเราจะได้เห็นไหมอาจารย์ จะมาเลือดด้วยแต่ตามะบ่เนาะญาติแข่งอาจะมาดูโหพบญาติอเพี้ยดแต่ตาม้าสุ้ต้องจีเมชิลลชิเนจะมาดูตัดติดคันเสียดีแลมเพี้ยลำมามพบในชีวิตของเราในอ่าชีวิตของเราถ้าเราไม่มีการอธิษฐานเราก็จะไม่ได้รับคำพยานนะคะใชไมจมาอุปมาอันนี้เนาะเอ่อเซียจีตียวเยอาจารย์เพิ้เพี้ยบอกเนาะแต่เพี้ยเพี้ยกูจะมาเพียเพี้มาเร่อยกตัวอย่างอาจารย์ท่านหนึ่งอืมบอกเนาะเสียจีนาเมกา เอยยอเสียดียะนั่นเองก็ยองจีชโชล,มาาล,โลุมีอะไรเอโลอ่ะพีมาตเกชิบอเไรคือชื่อยองจีชชโชลุเอาเถอะตัวเอ็มตัมมาศีนี่เลยขยายยาวยไปเถอะตัวเตียนดยองเลยเอ็มตัมมาศีราไปเถอะเคยเป็นอาจารย์เคยเป็นคนที่ยากจนแล้วก็เคยมีพิเศษจากที่ยากจนตอนนี้จ้ารอตัวกูพิจาติึงกับพนะิจารล่ะรบกวนมีวันหนึ่งพระเจ้าเปิดเผยสามแดงให้ทานว่าเอเมกับบาโบมา,า,าอาจีซโซตีนดอง พี่กูพี่ลาเมาสุราบอเนาะตัวพอบยาลาเรสเจของเขาจะได้เป็นอคริสัที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่แม่ตูตตาจิลชิแบพี่หนานูบอเนาะบพี่เดตนวเซเลเซียเถ้าดูในความเป็นจริงณนะตอนนั้นเป็นไปไม่ได้อืมตพิยาเรชยันียบีโดตัวอ่าบอเนาะซาบีโดตัวดูเท่าบีโดนี้เส้นตามาจุยโจบีโสุดตาวนาราพีเดแต่ว่าท่านตั้งแต่ได้รับการเปิดเผยสํแดง จากพระเจ้าแบบนั้นคุกเขาอธิษฐานทุกวันเห็นไหมตอนนี้จ้าหรอตัวอตินโดอมาบ่เนาะอันนี้อตินโดอมาตัวพิมพิยาลาเด้ตัวแอตินดูอตินทาอัอตินอติณของสองดีบ่เนาะตัวพิมพิยาลาเด้วันหนึ่งท่านก็ได้แบ่งปันให้กับหัวหน้าคริสตจักรผู้ผู้ผู้ปกครองคริสตจักรอ่าที่เขียนงานกูอติณโอดีดีมามากับบาบอมาอติณโอดีดีมามาเตาเล่ายาเมโสรากูตัวพิมพิยาลาแบบเชตเต้ พระเจ้าเปิดเผยสำแดงให้ท่านเพื่อที่จะมีอ่าคริสตจักรที่ใหญ่โตอืมารูปยอเดขามาตุยอาอตินหาเรีมยมยงจีจาบูมันพี่นาบูบอกเนาะตอนนั้นสมาชิกคริสตจักรของท่านก็ไม่เชื่อแต่ถ้าเสียดเวลาเลยเสียปอมาก็มีความสงสัยแต่ไม่แม่ตัวจุยโจเลยย่าโกย่าเมสุวิโรตุจุยโจเลยแต่ท่านประกาศความเชื่ออืม อิานเจาิอตัวเอตีนทารียาเนดวนชวัดตวอาิยากรมาพินยีรือก้เ้เรองตัวจ้ามูลตัวตมยารียจารุชีเชื่อมสูบิอตอเดมามาปาวินดอเบเน่วดตัวจาราพิเตนั้นสมาชิกของท่านหลายคนายคิดว่าโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าละอายก็เลยออกจากที่จะจัดอืม เพระบาซีบ่เนาะแต่บิแม่จะมาดูไอตาตามาชิดโดนิกูมารมาดูติ้งกูพยายามพิจารณาสู่ยิงจีเจเน่เช่าไรยามาพิจเตอเมนถึงแม้ว่าคนสมาชิกของเราจะจะออกไปจากเราเอ่อแต่สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราประกาศถ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยสั่งดงให้ก็จงไม่ต้องหวั่นไหวพิจารณาเจนมาเขียนด้วยหรือได้ไหจะมาดูไอตาตามายูบายอย่มีชิดลดูดีพิจเต คนที่ไม่ได้รับการเปิดเผยสําแดงคือคนที่ไม่มีนิมิตจะมาอุม,มาปชเชน,น่ะพยยี่ป้าเจมส์ชีเแต่ตากะไก่บ่อนาะเจนเนตู่เดียบ่เนอะอคนที่ไม่ได้รับการเปิดเผยสัำแดงก็จะเหมือนไกย่ยจะด้ดยกา้าแบคี้มามะยาวุปเชดเดโนะเนาะเอาสามาเบชีดเด,ตดะตะคาเดเลหฮิโอเทามาชีดเดะไก่นี่นะจะไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปไหนจะอยู่กับที่หรือไม่ก็จะอยู่ในหม้อแกงเอเม เจ๊ก่ะช่วยเลี้ยงย่าเนี่ยอันนี้นะฟองสรุปยาวกว่านาะอ่ายกกับอ่านกอินทรีอยู่ด้วยกันไม่ได้อันนี้เพราะเนื่อช่วยเลี้ยงอย่างอะอันนี้นะอปอมมาเปลี่ยนนาพิ่เดะเพราะว่านกอินทรีจะบินสูงมากตัวตีเดะนี่เนี่ยแล้วก็นกอินทรีจะรู้แล้วก็จะมองเห็นตัวเปลี่ยนอย่างอ่ะเจ้าปอมาเป็นนี่าะพี่เดะแล้วแล้วก็นกอินทรีจะอยู่บนศิลาอันนี้ก็เปลี่ยนเนี่ยพี่เดะเนาะเปลี่ยนอย่างอ่ะบิน สูงเยเยချင်းရှိတယ်มีความกล้าหาญだเจ้าโมโลจมา रु อัตตามาอโลโดကိုอโลโดကိုติปิดอดูเตียวเยลักษณะကမတောင်းတဲ့ခါမှာ جماعه ရမရဘူးဆိုတာပြောချင်ねပေါ့เนาะだเจ้าโมโลอัตตามาအမ်ရွှေလင်းရုံแกတို့ဖြစ်ဖို့ပေါ့เนาะတတ်ตามาเยเยချင်းရှိဖို့ဖြစ်တယ်ยายให้พี่น้องเอ่อมีการเปิดเผยสําแดงแล้วก็มีความกล้าหาญเหมือนนกอินทรี เอเม่จะจมูกเช็ดโนี่กมารมาดูจมาเอ่ยันเลยบลลอมแายใจว่าเนาะกูกูกูเล็บพี่บีเดจมา้ยันเลยสุดท้ายเลยเช่อเลกเนจเ้าพิขยัะจมาสุด้ายานมัยานาาาสุดท้ายเลต่อามาจมาอดดีเละบเนาะเคยเป็นเคยมีความสงสัยเพราะว่าเคยอธิษฐานใช้เวลายาวนานอดอาหารด้วยแต่ว่าไม่ได้รับคำตอบกูรู้ว่าจมาปุมมาอยันยสะดาเบตคาติลิจมาร โยมีเดีบ่เนาะบางทีพูดโทษพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมมาเข้าบูเนาะจะมาดูอัตตามาพับทิแลสุรอจะมาดูสุดตาเหนืามากยศานะอตางสุดตาเหนืามาพยากรจะมาดูมาปีดาผิดแก่เนาะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าที่เราอธิษฐานแล้วเราไม่ได้รับคำตอบเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อธิษฐานในความประสงค์ของพระเจ้าคาด การอธิษฐาสิ่งที่เราขอเนี่ยไม่ใช่นำพระทัยของพระเจ้าอาจะมรู้จะมารงนนกุบะโดมาเปยวทาเด็เนาะใช่ย้อนหอราชาดูตดยสาสาวแคันจิงาอเงี้ยสงามาพิบาร์เตุต้าวตมยาดอสกาโดโกนาราวดอมูดีโกงาโรดีติลีอันทันโดไนตาวโอสุดดโกยามีอุติยาใจอวราชาดุติยสาสาวสองย้อนแข่จิงห้าสงาสิบห้าเยวทาบาร์เรบอกว่า ตุ๊ดตาวต่เมียตดอสก้าดโกนาทดอมดีโกงาดดเลยอันดอนนตานอสุโกเรารู้ว่า,วาพระเจ้าเป็นผู้ที่จงฟังคำอธิษฐานของเราเราก็จะอธิษฐานและเราก็จะได้รับสิ่งที่เราขอเอมจะมาดูน้าเลสิจเนยโกมอรมาดูอยินซงจะมาดูว่าตุมาตาวเนียจะมาดูว่ายเมสุรากูก้ตชาบุลูเรสุราพิชินเนี้ พี่น้องเข้าใจว่าก่อนที่เราจะอธิษฐานเราก็ต้องอามั่นใจไว้ก่อนว่าเราจะได้รับไหมจมะมาดูสุดตางเนี่ยขมาพยากะจะมาดูยาบีโลกเพียเดีคยะมาจะมาดูอัตตามาเย่เยจงนีพิรามไอัตตาม,บมาบ่เนาะยงจีจีนีตูบาลามาเพี้ยเตะถ้าเราเาชื่อว่าเรา,เาได้รับสิ่งที่เราขอแล้วการความเชื่อของเราก็จะเพิ่มขึ้นเอเมน จำอาสูงน <I> ี่เนี่ยพิจารนาการบ่เนาะจมารู้เแตตามาอารร่เนี่ยหนีบจำารงตะคู่ก็ยามสวยจมารู้รู้ไปพิจารเนี่ยเนาะอารรตีบตัวกันเลยจมารู้ว่าตมาจันสาวกพยายามาพิจเตมาจันสาวกพัาเลยจมารู้นกบัตัวยพิจารพิจรโบเลยสุราตีมาพิจเถ้าเราต้องการรู้นามพระทัยของพระเจ้าเราก็จะต้องอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยนะคะ เอเมนแต่จะมุลนกบัดตัวกูพบุนียเินได้มาจามาขิทอาเปเชนเน่แต่เมอจะมารุนกบัดตัวกมาพักขมาจะมารุอินโซพยากสุดตาำบิดอจะมารุอัตตาอกอันไหนยะเม่แตจำมุลดามาเลยจะมารุกูพยากะบาปยวเลยสุรพยายอรูโรติมาพิเตสุรยากจะมาเยลเชนเน่ทุกคนนะคะให้อันพระคมพิทุกวันก่อนจะอันพระคมพีก็อธิษฐานถวายตัวเอเมน สส่าดชนจมพวกถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ประจำพสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราเราก็จะค้นพบในขพระคัมภี์นะอาจารย์จมารูกูพิธีการพีจริงที่บีนจมารูว่าอลโินคมบิโรยเยสุวิโรจมารูว่าโกรจสุตินเสุเรียลีโวจมารู้ยามาบเตเตอาจาถ้าเรารู้นำพระทัยของพระเจ้า แล้วก็ถ้าเรารู้พระประสงค์ของพระเจ้าแล้วเราก็ยอมจำนนที่จะเดินทำตามอาจารย์จะมาที่มาชี้ดันจิ๋งคุณมาอยากสีได้งูข้องอาบีจช่นเนี่ยจะมาดูอย่าแต่ตามาพุ่ยปี๊ดเจนยิ่งยาวบอว่าตุ้ดตามเี่นัต่ตามายิ่งตัวบีดอ สุดทางจีนเชื่อมารีจมาด้วยนกบัตตอมาเต้ากูยามาเชตเตียยาราคามาพิ้ายาลูโรโกติเมสูเรียลีโวจมาอันนี้เงี้ยของอาเปชมาเร่ลูกจานาดูยาสิเดนโบมาพิ้าศงกุงจีบีไปสิอยากจะอะนุญใจว่าถ้าเราอาธิษฐานเราก็จะได้รับห้อยคำของพระเจ้าแล้วก็เราจะได้ได้รับการเปริดเผยสัมแดงรูปพระประสงค์ของพระเจ้า 啊！对。